วันนี้นะคะเอากำไลหยกมา cer ที่ห้องแลบ GIT นะคะ ห้องแลบที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 1 นะคะ เป็นห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปที่ชั้น 4 ค่ะ โดยห้องแลบ GIT นะคะจะตั้งอยู่ในตึก ITF นะคะ ตึกที่อยู่ระหว่างแยกสีลมแล้วก็ช่องนนทรีนะคะ เดินทางมา BTS ช่องนนทรีได้ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 4 แล้วก็กดบัตรคิวรอนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราเอาหยกชิ้นนี้มา cer นะคะ เป็นกำไลหยกนะคะ สีเขียวสดใสมากค่ะ เราก็อยากจะการันตีให้ลูกค้านะคะ ว่าเป็นหยกเจไดแท้ type A นะคะ ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนะคะ นี่นะคะ พอส่งของเราก็ได้รับใบรับของมา พอถึงวันรับของนะคะ เราก็มาเอาใบ cer นะคะ ตามวันนัดหมายค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็น Natural Jadeite Type A นะคะ แบบนี้เราก็สามารถเอาไปทำตัวเรือนได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ นี่นะคะ ด้านบนเขียนคำว่า Natural Jade นะคะเฟยชุย A Jade นะคะ ตรง A Jade นี่สำคัญมากนะคะ แล้วก็มีลงน้ำหนัก 234 กะรัตเลขสวยนะคะ 234 ด้านล่างตรง treatment นะคะ no indication of impregnation นะคะ ไม่มีการใช้สารโพลิเมอร์เรซินหรือว่าการย้อมสีเข้าไปนะคะ ก็ทำให้เป็น A Jade นะคะ แบบนี้เราก็ทำตัวเรือนครอบเงินครอบทองได้อย่างสบายใจค่ะ